ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่หจกเก้าเก้าเก้าคาร์มาสเตอร์กรุ๊ปนะครับที่เรียกที่นี่เพราะว่าหนึ่งก็คุยกับเจ้าของรู้เรื่องนะครับสองที่อื่นเขาเปิดแปดโมงฮะเราต้องรีบใช้รถตอนเจ็ดโมง รถจะเป็น Toyota Yaris นะครับค่าเช่าวันละแปดร้อยบาทที่อื่นวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันคุ้มค่าทีนี้เวลาเราดูรถนะครับเราต้องเช็คอยู่ประมาณสามอย่างก็คือเครื่องยนต์ภายนอกภายในแล้วก็ตัว สัญญานะครับอ่ะเริ่มเลย เปิดเครื่องมา ปึ๊บ อ่ะดูระดับน้ำมันเครื่อง นะครับ ไม่ต่ำจุดบนไม่ต่ำจุดล่างแบบนี้ใช้ได้ ดูเหมือนซื้อรถมือสองเลยครับอ่าไม่มีอะไรรั่วซึมออกมานะครับเสียงปกติแบบนี้ครับ อ่าดูระดับน้ำยานะครับอันนี้ต่ำกว่านิดเดียวแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่อยากเติมน้ำเปล่าเดี๋ยว มันจะเสียหายกับตัวรถนะอ่าอย่างนี้เครื่องยนต์ใช้ได้ก็มองข้างล่างฮะ ต้องไม่มีอะไรออกมานอกจากน้ำแอร์นะครับน้ำแอร์คือน้ำปกติถ้าเป็นน้ำของเหลวอันนี้ก็จะมีปัญหาเนาะอ่านี่การเช็คเครื่องยนต์นะครับผม ต่อไปเช็ครอบคันนะครับเมื่อกี้เช็คไปแล้ว เวลาเช่าก็แนะนำนะฮะเราก็ควรอัดวิดีโอนะครับอย่างรอยนี้เป็นรอยคราบปกตินะฮะขัดออก ไม่เป็นไรแต่รอยที่ต้องแจ้งกับบริษัทเช่ารถครับอาทิเช่นรอยอย่างนี้ นะฮะเนี่ยรอยข่วนแบบนี้นะครับขัดไม่ออก สองจุดนะครับ ข้างหลังเรียบร้อยเมื่อกี้เช็คแล้วนะครับ ข้างล่างมีรอย อย่างนี้นะครับอ่ายังไม่ได้ล้างเนื่องจากมันเป็นรอยที่เขาล้างมาแล้วมันเศษหินกระดินนะครับเราก็คุยกับเขาเบื้องต้นนะครับ อ่ะเราควรแจ้งรอยเพิ่มนะครับอย่างรอยตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่ไม่ใช่ฝีมือเราแน่ๆนะครับ อ่ะอย่างนี้เป็นต้นฮะ อ่ะฝากร้านหน่อยครับ
ครับฝากร้านเก้าเก้าเก้าคามาสเตอร์กรุ๊ปหาดใหญ่ด้วยครับผม
ค่ะติดต่อเบอร์ไหนครับ
ติดต่อเบอร์ศูนย์ แปดศูนย์ห้าสี่สามสี่หนึ่งสี่สองครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ สองเบอร์คุณ เอ ใช่ไหมครับ
ครับผม
เบอร์คุณ เอ นะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ
เนี่ย เบอร์ด้านหลังก็ได้ครับผมเนี่ย
โอเคเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด แปดโมงครับผม
ปิด
สามทุ่มครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ฉลามบุกนะฮะมาภาคใต้ต้องกินตอนนี้เราอยู่ที่วัด หาดใหญ่ในนะฮะมีพระนอนสวยมาก อ่ะสัมภาษณ์หน่อยครับ
<laughs> ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดหาดใหญ่ในนะคะบรรยากาศในวัด
ครับเมื่อกี้พูดแล้ว
อ๋อเหรอ บรรยากาศในวัดก็คือจะเป็นพระนอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะคะ
ตัดภาพเลยแล้วกัน นี่คือพระนอนฮะองค์ใหญ่เบ้อเริ่มเลยหลังจากไหว้จุดนี้เสร็จนะครับก็ไปทำบุญสังฆทานต่อกับหลวงพ่อ ท่านรออยู่ฮะฮะเราอยู่ที่ The Rich House คาเฟ่คนรวยฮะ
จังหวัดสงขลานะคะ
มีน้ำพุด้วย ดูเป็นคนรวย ไม่คุยกับกล้องเลย
กำลังหามุมถ่ายรูป
โอเค ไปดูรูปกันดีกว่า เบรคฟาสต์เป็นไรครับ
รสชาติเป็นยำมะม่วงค่ะ
กับน้ำนางเอกแล้ว อาม เราก็มาร้านไก่ทอดประจำหาดใหญ่นะครับ น่าจะดังที่สุดในจังหวัดนี้ละ เป็นไก่ทอดเดชานะครับผม สั่งอะไรไปบ้างครับ
สั่งตับ กับน่องนะคะ แล้วก็ ข้าวหมกไก่
ชิมเลย ชิมเลย สืบทอดความอร่อยมากกว่า สี่สิบ ปีจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกพัฒนาสู่รุ่นหลาน ที่จะมานะครับ เป็นร้านบ้านก้ามปูหาดใหญ่ครับผม โอ้ย มีรางวัลด้วย ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ปีซ้อน อันนี้เป็นปูแกะฮะ เพราะเราไม่ถนัดแกะปู มาแวว อันนี้อะไรบ้างเนี่ย เนื้อปูล้วน อุ้ย ร้อนร้อนร้อน ฮะ พามากินปูจ้ะ ชิมให้หน่อยจิ
กินปูค่ะ
อ่า ชิมให้คนดูหน่อย เออ มันร้อนนะ
ร้อนร้อน
จะได้กินไหม
เอ๊ะมันต้องใช้มือป่ะ
อ่า
โหปูเยอะมาก อืม เนื้อหวานมาก
ไม่ร้อนเหรอ
อร่อย
ผมกระเช้าลอยฟ้ามานาน ในที่สุดก็เจอคนแล้วที่เขาบอกว่าเปิด อันนี้เรามาไหว้ท่านเท้า ช้างเอราวัณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปไหว้เท้ามหาพรหมก่อน จุดธูปกี่ดอกจ๊ะ
แล้วดอกค่ะ
คุณลุงใจดีมากเลย
ที่อาจนายครับที่มึงจะว่า
อ๋อ ไหว้ตรงไหนก่อน ไหว้ตรงไหนก่อน บอกพี่หน่อย
ไปข้างล่างก่อน
ข้างล่างตรงไหนฮะ
นี่เลย เดี๋ยวมันต้องไปว่าข้างบนแล้วลงมาปักธูป
อ๋อ ไหว้ข้างบนใช่ไหมอ่ะไป
ก็คือไปไหว้ข้างล่างก่อนใช่ไหม
ไหนไหนพาพี่ไปหน่อยเร็ว
เราต้องไปไหว้ข้างบนนู้นก่อนแล้วลงมาปักธูปด้านล่างกระถางละสามดอก
โอเค
เดี๋ยวน้องพี่เจกันไหว้ครบสีหน้าเลย
ขอบคุณครับ โอเค
ถึงไหว้เลยค่ะ
แล้วค่อยปล่อยนกเนาะ
ไหว้ให้ถึงก่อนแล้วค่อยไป
ขอบคุณครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระพรหมาปฏิคาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิคาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิคาหายะ นะคะนกขา
อุ้ยไม่ยอมไปติดเธอด้วย
ไปสิ
เอียงเอียงเอียงข้างรูมันจะไปเอง
อ่ะ ไม่ไปหรอกลัวเหรอ
พี่ยังไม่เปิด
เปิดแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว เย้ เสร็จแล
ถึงสอง้นะ
ว ยิ้มสวย ยิ้มสวย มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวบอกหนึ่งสองสามบอกเป๊ปซี่นะหนึ่งสองสามเป๊ปซี่ เสร็จนะครับ ก็มอบตั๋วให้น้องเขา
เดี๋ยวใช้ตอนกลับฝั่ง
เอาใช้ตอนกลับแล้วครับ ขึ้นแล้วนะ เฮ้ย อย่าบอกเขาเปิดตรงนี้ไว้นะ อ๋อ ปิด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  เท่จริงๆ
กลับไหม
มันยกเยกป่ะ เอ้ยเราต้องนั่งด้านนู้นมา เออ อ่า ไม่มีแอร์ เดี๋ยวเค ดีมือชัดๆ ไอตอนพระพรหมเสร็จนะครับ ออกจากกระเช้ามา เดินนิดเดียวเราก็เข้าสู่ อ่า อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย อ้าวสัมภาษณ์หน่อยสิครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาไหว้พระพุทธต่อนะคะ โอ้ยอยากจะบอกว่าวิวสวยมากที่สงขลานะคะ
รถขึ้นตรงนี้ได้ด้วย
ใช่โห perfect มากๆเลย
แล้วทำไมเราเอารถขึ้นทางนู้น
ดีนะเราแบบเราเรานั่งกระเช้ามา cable car นะคะ ก็ก็เลยทำให้แบบเราได้มาสองฝั่งเลยถือว่าโชคดีมากๆเลยค่า cable car ถูกมาก
คนละ
คนละหนึ่งร้อยบาทเอง
อืม
คุ้มกับวิวแบบ วิวหลักล้านขนาดนี้
ด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดสูงสุดนะคะของ เอ่อ หาดใหญ่นะคะ ของตัวเมืองหาดใหญ่สูงมากเลย ไป
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
ไปนะสนุกนะ นะสนุกนะสนุกจ๋า
เขาอยากอยู่กับเธอเปล่า
ทีนี้เร็ว ไม่อยากออก แสดงว่า โอ
โอเค
้
ตอนนี้อยู่ที่
อยู่ที่หาดสมิหลาค่ะ
สงขลา
สงขลานะคะ
มาทำอะไรที่รูปปั้นนี้ครับ
อันนี้เป็น รูปปั้นวงเวียนสำหรับวงเวียนอ่านหนังสือนะคะ ก็คือมาถึงหาดสมิหลาจะมีวงเวียนอ่านหนังสือ คนจะชอบถ่ายรูปกันนะคะ ตอนนี้กำลังตามหา
นางเงือก
นางเงือกอยู่
นางเงือกอยู่ไหน
นั่นน่ะสิ
เราก็มาสู่ร้าน The Bay Coffee นะครับ ที่หาดสมิหลา นี่หาดอย่างงาม คนงามเรานั่งกินกาแฟตรงนี้
สวัสดีค่ะ
ชายเลคอฟฟี่ หาดสมิหลา พอเวลาบ่ายๆน้ำสามสีนะจ๊ะ เครื่องดื่มด้าน แล้วอยู่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้เราอยู่กลางสะพานตีลสุรานนท์นะคะ
เปรมเปรม
เปรม
ตินนสุรานนท์
ตีลสุรานนท์นะคะ ขนาบสองข้างไปด้วยทะเลนะคะ กว้างกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะคะเป็นเห็นเปล่า
เห็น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 
สวยงาม เรากำลังจะไปคาเฟ่กัน คาเฟ่บนหุบเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไงนะ
ด้วยร้าน Good Mountain Cafe นะครับผมเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนทางสูงมากกว่าจะขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นวิวของทะเลสาบสงขลาหมดเลย โอ้สะพานติณสูลานนท์นะครับ ก็มองมาทะเลสาบสงขลาตรงนี้หมดเลยนะครับ สูงไม่สูงดูเอาเอง และอาหารที่เราสั่งสำหรับมื้อนี้นั่นก็คือ คือ
กุ้งชุบแป้งทอดกับเค้กค่ะ
อ๋อ
น่าทานมาก
จ้ะเดี๋ยวไปไหว้พระต่อนะ อ่าอ่าอ่า ครับนะตอนนี้เราอยู่ที่วัด
วัดแหลมค้อค่ะ
ตรงเกาะยอ
เกาะยอของสงขลานะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ
ปางนอน
สวยมากเลย
ตอนนี้สายญาติเนาะ
ใช่
อ่า action ไหว้พระหน่อย ชึบร้านนี้ชื่อร้านชีวิตชีวาครับ
มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ
อ๋อ อ่ะขอบคุณสำหรับไฟครับ ครับ คุณกินเย็นตาโฟได้เป็นธรรมชาติมาก
เป็นไง
โหกุ้งตัวเบอเริ่มเลย เข้าสนามบินนะครับอันนี้เป็นขนมบ้านโกไข่ครับผมซื้อของฝากกลับไปฮะ ได้อะไรบ้างครับ
ได้เยอะเลยค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย เค้กกล้วยรวมรส
ใช่
เบียร์รวมรส เค้กสามเหลี่ยมขนมปังสังขยา
ใช่แล้ว
นี้ดีสุดเป็น เก้าสิบห้า นะครับ ลิตรละ สามสิบสามบาทเก้าสิบสอง ตังค์เติมเต็มถังก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาท สิบสาม ลิตรนะ วิ่งวันนี้ไปก็อยู่ประมาณ สองร้อยสิบ กิโล นะครับ รถมาคืนนะครับ
ครับ
เรียบร้อย
ครับผมเรียบร้อยครับ
ครับโชคดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเช็คอินเรียบร้อยนะครับ เครื่องออกตอนสองทุ่มสิบนาที ตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบนาทีมารอล่วงหน้าชั่วโมงหนึ่งนะครับผม มาตรการคุมเข้มเยี่ยมมากเลยครับ ตรวจเข้มทุกอย่างนะฮะ แล้วก็มีใบตรวจเกี่ยวกับโควิดเนาะ ถ้าไม่มีก็ต้องมาตรวจหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่กับกรุงเทพหรือกรุงเทพกับหาดใหญ่ระบบเดียวกันนะครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามที่ช่องทางเพจ Sand Isuzu หรือ YouTube Sand Isuzu ด้วยนะคะ บ๊ายบาย